โดยปกติการแข่งในโมนาโก ผู้นำจะขับอย่างระมัดระวังรักษาระยะของแต่ละคันที่ตามหลัง มีผลให้กลยุทธ์ undercut ของรถที่ไล่ตามไม่มีโอกาสได้ clean air เพื่อทำความเร็ว วิธีของผู้นำแบบเก่าจะไม่ work ในกรณี สอง พิทสต็อป เพราะเมื่อผู้นำขับช้ารถคันอื่นที่อยู่หลังจะมีโอกาสเข้า pit ก่อน และอาจใช้ยางใหม่พร้อมพื้นที่ที่เปิดโล่งเพื่อทำเวลา เช่นทีม Mercedes ที่ตำแหน่งออกตัวไม่ดีอาจเลือกเข้า pit เร็วเพราะไม่มีอะไรจะเสีย สนามโมนาโคอัตราการสึกยางน้อย แต่ถ้าเป็นการแข่งแบบ สอง pit ก็ไม่จำเป็นต้องบริหารยางมากเท่าแบบ หนึ่ง pit และนั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นนักขับทำความเร็วมากกว่าปกติ แนวคิดในการเปลี่ยนยางนะครับผมแนวคิดที่ หนึ่ง บางทีอาจเลือกเข้า pit ตั้งแต่รอบแรกเลย เพื่อไปวิ่งในพื้นที่โล่ง และจากนั้นแข่งแบบ one pit stop ต่อเนื่องจนจบ แนวคิดที่ สอง เข้า pit สอง ครั้งในรอบที่ หนึ่ง และ สอง ทันที เพื่อให้จบการเข้า pit ทั้งหมด และใช้ยาง ซี สี่ วงเล็บยาง hard วิ่งจนจบ เพราะยางชนิดนี้วิ่งได้ตลอดการแข่งขันโดยไม่สึกมาก แต่ผู้ทางผู้บริหารของ Pirelli บอกว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี เพราะที่นี่มีโอกาสเกิด safety car และ Virtual Safety Car หรือแม้กระทั่งธงแดงบ่อย ถ้าคุณเข้า pit ทั้ง สอง ครั้งตั้งแต่ต้น แล้วเกิดมี safety car ทีหลัง คุณจะเสียเปรียบทันที เพราะใช้เวลา pit เต็มๆ โดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย แนวคิดที่ สาม ถ้าเกิด safety car ยาว อาจจะทำให้หลายทีมเลือกเข้า pit สอง ครั้งเลยในช่วงนั้น ซึ่งจะทำให้เกิดความวุ่นวาย เพราะหากรถจำนวนมากเข้า pit ในขบวน safety car พร้อมกัน ช่อง pit ของโมนาโคแคบมาก และไม่มีพื้นที่รองรับรถจำนวนมากขนาดนั้น ทีมที่ใช้ Double Stack อาจจะทำให้คันหลังติดอยู่ใน fast lane และเกิดรถติดยาวไปจนถึงโค้ง สิบเจ็ด ในกรณีแบบนี้อาจทำให้สจวตต้องพิจารณาออกธงแดงก็เป็นได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวางกลยุทธ์ต้องเอามาคิดด้วยครับ